จ่ายยัง นั่น อันนี้เส้นอะไรเนี่ย
เล็กเหมือนกันน้ำพริกน้ำ
น้ำซุปกูหอมมีแต่ ซุปกูหอมมีแต่
<laughs>
ใส่ซาปะ
ไม่ใช่
คือบ่ใส่เนี่ย
มันหาไม่ได้
เนาะ
มันแพง
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็ปล่อยเลยก็ให้ปลูกกันเลย
เขาปล่อยให้ปลูกเลย
อืม
กำลังเพาะต้นขึ้นแค่นี้ มีสองต้นละมั้งขางนี่
เนี่ย
หรือสามนี่แหละ
โอ้
มันเอียงเอียงแล้วนะมันเอ็นน่ะ
เนี่ย เจ้าบาทนี่เจ้าบาทนี่
เอ็นก็ไม่ เอ็นก็เอาจ่ายเลยดิ
จ่ายแล้วนี่
ไอ้หน้าจ่าย
อืม เรื่องมันตังมาให้จ่าย นี่เลยเพาะปลูกมันหากายากหากันไหน
อู้มันขายเนี่ยโทรศัพท์ก็มีเพลงจ้ะ
เนี่ย
เม็ดละห้าสิบเม็ดละร้อยอะไรมันไม่รู้มันพันอินโดพันอะไร
โอ้
อันนี้ก็พันดีอยู่
เนี่ย คือต้มกงต้มไก่กินเนี่ยเนาะ
เอาไปเพาะวันนอกมัน มันชอบแรงๆไอ้นี่ไม่ชอบรดน้ำหรอกเขาบอกนะ
เนี่ย ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเนี่ย
ไม่ต้องอาอาทิตย์ละที
อ๋อ
<laughs> อาทิตย์หนึ่งน่ะก็พรมพรมพรมพอชอบตากแดด
เอาให้โดนแดด
ถ้ารดน้ำบ่อยรากจะเน่าตายเลย ถ้ารดวันเว้นวันนี่ตาย ไม่เหลือ
ต้องให้มันดินแห้งดินแห้งถึงจะ
เออมันชอบดินแห้ง
นี่กันนี่ โอ้
น้องเขยมันปลูกอู้
อยากงามก็อยังรดน้ำก็ตายหมดแล้วเนาะ ปลูกปลูกเป็นไหมเนาะนี่
ตาย
สวัสดีตอนเช้าพี่น้องครับพ่อกับผมครับ VjitBlog วันนี้เขามา กินก๋วยเตี๋ยวกันนะ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกพี่น้อง สั่ง แห้งได้น้ำ โคตรได้หลายครับ เส้นเป็นสีแดง กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ โอ้ยกินกิน อืม อืม อืม
มีอะไรวันนี้ แม่กินอะไรทำไมไม่เป
โอ้ครับ สุดยอด แซ่บมากเลย แซ่บมากเลย อืม